สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาแนะนำแอปที่น่าสนใจนะคะ ก็คือแอป Pinterest ค่ะ โดยเราจะมาทำความรู้จักคร่าวๆกันก่อนนะคะ Pinterest เกิดจากคำว่า Pin บวก Interest เมื่อนำมารวมกันก็จะแปลได้ประมาณว่าการปักหมุดสิ่งที่น่าสนใจนั่นเอง หรือถ้าจะให้พูดง่ายๆก็คือ Pinterest นั้นเป็นโซเชียลมีเดียหรือโซเชียลเน็ตเวิร์กรูปแบบหนึ่ง คล้ายๆกับ Facebook Instagram หรือเว็บโซเชียลที่เราเล่นกันอยู่เป็นประจำ เพียงแต่ว่าจุดเด่นของเว็บนี้จะเป็นการปักหมุดรูปวิดีโอ หรืออะไรก็ตามที่เราสนใจมาเก็บไว้ในบัญชี Pinterest ของตัวเอง อีกทั้งยังสามารถแชร์ให้คนทั่วไปเข้ามาดูได้ด้วย และตรงจุดนี้เองที่แหล่งข้อมูลรูปภาพต่างๆ จากผู้คนทั่วทุกมุมโลกที่ใช้งานกันเยอะมากๆ จึงทำให้เวลาเราค้นหารูปภาพหรือว่าแรงบันดาลใจในด้านต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอาหาร ศิลปะ ความสวยงาม เสื้อผ้าแฟชั่น บ้าน การจัดแต่งสวน หรืออะไรก็ตาม เพียงแค่เราค้นหาเข้าไปก็จะเจอไอเดียใหม่ๆ พร้อมให้เราได้สร้างสรรค์งานได้แล้ว เราจะมาทำการดาวน์โหลดแอป Pinterest กันนะคะ โดยขั้นตอนแรกเราจะเข้าไปที่ App Store Search คำว่า Pinterest เมื่อเราเจอแล้วก็ให้ทำการดาวน์โหลดค่ะ ใครที่ดาวน์โหลดแล้วก็สามารถกดเปิดได้เลยค่ะ โดยหน้าแรกนะคะก็คือหน้าหลัก เป็นหน้าที่รวมรูปหรือว่าไอเดียต่างๆที่เราสนใจค่ะ ส่วนหน้าต่อไปนะคะจะเป็นหน้าค้นหา ก็คือเราสามารถค้นหารูปภาพหรือว่าไอเดียที่เราสนใจได้เลยค่ะ โดยการพิมพ์เข้าไปนะคะ ในส่วนต่อไปจะเป็นการสร้างนะคะ ก็คือเราสามารถนำรูปของเรามาสร้างเป็นพินเพื่อลงใน Pinterest เพื่อแชร์กับคนอื่นให้คนอื่นได้ดูได้ด้วยค่ะ หรือว่าเราจะสร้างบอร์ด รวบรวมรูปภาพหรือว่าไอเดียที่เราสนใจไว้เก็บเพื่อมาเปิดดูทีหลังได้ง่ายขึ้นค่ะ ในส่วนต่อไปเป็นการแจ้งเตือนนะคะ ก็คือแอปจะสังเกตว่าเราชอบรูปภาพหรือว่าไอเดียแบบไหน ก็จะนำไอเดียหรือว่ารูปภาพที่เราสนใจเนี่ยมาให้เราดูเพิ่มเติมค่ะ ต่อไปจะเป็น Account ของเรานะคะ ก็คือเป็นแหล่งรวมบอร์ดหรือว่าโฟลเดอร์ ที่เราสร้างไว้เพื่อบันทึก pin ให้เป็นหมวดหมู่จะได้กลับมาดูได้ง่ายขึ้นค่ะ โดยวันนี้หนูจะมาสอนการสร้างบอร์ดนะคะ ขั้นตอนแรกคือกดที่เครื่องหมายบวก แล้วก็ให้กดที่สร้างบอร์ดค่ะ จากนั้นก็ตั้งชื่อบอร์ดตามที่เราต้องการ เมื่อตั้งชื่อเสร็จแล้วให้กดที่ปุ่มสีแดงตรงคำว่าสร้าง ตัวแอปก็จะนำพา หารูปภาพหรือว่าไอเดียที่เราตั้งชื่อมานะคะ โดยเราชอบรูปไหนเนี่ยเราก็กดค้างที่รูปนั้น แล้วก็ให้กดตรงเครื่องหมายที่เป็นรูปหมุดนะคะ เพื่อทำการบันทึกภาพเข้าในบอร์ด จากนั้นเราก็เลือกบอร์ดที่เราต้องการจะบันทึกนะคะ พอกดเสร็จแล้วเนี่ยรูปภาพที่เราเลือกไว้ก็จะไปอยู่ในบอร์ดค่ะ ทีนี้ก็ทำให้เรากลับมาหาดูรูปภาพที่บันทึกไว้เนี่ยได้ง่ายขึ้นเป็นระเบียบมากเลยค่ะ วันนี้หนูก็ขอจบการแนะนำแอปที่หนูสนใจเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ